มาครับคุณผู้ชมอยู่กับฟลุ๊คสตอรี่ครับผมวันนี้ครับคุณแม่ได้ปลานามาเยอะแยะเลยครับผมมีทั้งปลาหมอปลาช่อนนะนี่ครับแม่ก็นั่งแยกปลาช่อนไว้ล้วนๆเลยนะครับวันนี้แม่จะมีเมนูปลาช่อนด้วยนะครับผมนี่ครับก็นั่งแยกไปนั่งคัดไปนะครับกับบรรยากาศทุ่งนาสีทองพร้อมเกี่ยวครับผมนะมาครับเดี๋ยวเรามาหาวัตถุดิบกันก่อนครับผมมองหาเล็งหาก่อนครับว่าจะเอาอะไรดีนะครับขออนุญาตวาร์ปก่อนแป๊บหนึ่งครับ1 2ฟีดนี่แน่นี่ครับ บ้าพลังครับช่วงนี้ครับก็ได้มาเรียบร้อยสำหรับข่าตะไคร้แล้วก็ผลกระสังรวมถึงกะเพราแล้วก็พริกนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวเราจะมาน็อกปลากันก่อนครับนี่ครับปลาที่แม่คัดแยกมาให้เราเรียบร้อยนะครับก็จะใส่เกลือลงไปสัก2กรัมนะให้ปลาเขาน็อกไปก่อนนะครับผมวันนี้ครับจะมีเมนูปลาหมกหม้อนะให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะใส่เกลือแล้วก็ครอบเขาไว้นะจากนั้นครับเราซอยเครื่องสมุนไพรที่เราเตรียมมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ลงไปในครกเพื่อที่จะตำนะฮะแล้วที่เด็ดของเราก็คือดอกใบกะเพรานะครับเพื่อเพิ่มความหอมให้ตัวเครื่องเรายิ่งขึ้นนะครับผมนี่ครับจากนั้นก็โขลกโขลกโขลกส่วนผสมของเราทุกอย่างให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผมก็ใช้เวลาไปสักพักนะครับนี่ครับปลาของเรานะครับล้างสะอาดประมาณ 2-3 รอบแล้วครับพร้อมที่จะคลุกเครื่องได้นะฮะจากนั้นครับเราก็นำเครื่องที่เราโขลกได้ที่แล้วครับมาใส่ลงกับตัวปลาแบบนี้เลยนะครับขูดออกให้หมดครับเพราะว่าใช้เวลานะใช้แรงนะเสียดายนะ ขูดเข้ามานะครับจากนั้นเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมสมุนไพรทุกๆอย่างนะให้เป็นเนื้อเดียวกันเข้ากับตัวปลานะคลุกๆไปเรื่อยๆก็ใช้เวลาสักพักใหญ่ๆนะนี่ครับที่เด็ดของเราก็คือผลกระสังครับปกตินะครับการหมกหม้อหมกใบตองเนี่ยเขาจะใส่ ใบมะขามนะแต่เราไม่มีเราก็จะใส่นี่ครับกระสังไปแทนใช้เนื้อข้างในเอานะผลกระสังนะครับเขาจะให้ความเปรี้ยวนะครับจี๊ดจ๊าดเหมือนมะขามเหมือนมะนาวนั่นแหละครับแต่อาจจะไม่เปรี้ยวเท่านะเนี่ยครับพี่ชายก็มาให้กำลังใจอยู่ข้างๆนะครับถามว่าทำอะไรก็ตามที่พี่ชายสั่งอะไรผมก็ทำตามที่ request เข้ามานะนี่ครับเราก็แค่เอาแค่เนื้อข้างในนะครับส่วนเปลือกเราก็จะทิ้งไปนะครับผมจากนั้นเราก็คลุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบครับบี้บี้บี้ให้ตัวเนื้อกระสังเขาแตกๆนะนี่ครับสุดท้ายพระเอกของเราครับใบกระเพรานะครับผมนี่ครับก็รูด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 ออกให้หมดอย่างนี้เลยนะครับทั้งดอกแต่ไม่เอาก้านนะใบกะเพรานี่ครับเวลาเราหมกหม้อหมกใบตองเนี่ยเขาจะหอมมากๆเลยครับคุณผู้ชมถ้าใครเคยกินก็จะรู้เลยนะนี่ครับหน้าตาก็ประมาณนี้ครับสำหรับปลาช่อนที่คลุกเครื่องพร้อมหมกแล้วครับผมนี่หน้าตาอย่างนี้เลยนะมาจุดไฟตั้งหม้อครอบไว้นะฮะทิ้งเขาไว้สักพักใหญ่ๆเลยครับ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะฮะเปิดหม้อดูก็ควันลอยออกมาทำให้โทรศัพท์เป็นฝ้าเลยครับต้องเช็ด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 โทรศัพท์ก่อนนะแล้วก็นำไปถ่ายใหม่นะกลิ่นเนี่ยหอมแบบรันจวนใจมากๆแล้วทำให้เราหิวข้าวมาเลยทันทีนะฮะนี่ครับหน้าตาปลาหมกหม้อของเราครับเป็นแต่แซ่บเป็นแต่น่ากินมากๆครับผมทานกับข้าวร้อนๆนะครับบอกเลยว่าโอ้โหมันสุดยอดจริงๆครับผมนี่ครับมีบรรยากาศการเกี่ยวข้าวที่วิมานชาวดินมาฝากครับตอนนี้ก็นาที่วิมานชาวดินก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วครับตอนแรกผมก็ชวนแม่ๆป้าๆบอกว่าเรามาเกี่ยวมือย้อนสมัยโบราณกันเถอะครับ <laughs> ไม่มีใครเอาด้วยกับผมก็ใช้รถเกี่ยวกันไปนะครับผมข้าวได้มาก็ปีนี้ก็สวยกว่าทุกปีนะครับแล้วก็ ได้ค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับ นี่ครับ วิถีชาวนาครับ บทสรุปของการทำนาประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับผม